สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับก็ กลับมาพบกับผมเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับพูดคุยกันนะครับข่าวสารสาระดีๆเช่นเคยนะฮะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ทุ่มครึ่งจนถึง 2 ทุ่ม นะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะฮะใน แฟนเพจ Facebook นักข่าวภาคสนาม หรือว่าจะติดตามผลงานอื่นๆได้นะครับ ในรายการบนหมายไทย PBS ทางดิจิตอล HD 3ตั้งแต่ตี 5จนถึง 8 โมงเช้า รายการล้อมวงข่าวนะฮะเป็นรายการคุยข่าวสบายๆแล้วก็ เป็นกันเองนะครับเราสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ ตั้งแต่ตอน 8:20 จนถึงประมาณสัก 9 โมงครึ่ง หรือที่ 10 โมงอย่างนี้นะฮะ รายการข่าวเที่ยงไทย PBS นะครับทุกวันเสาร์ก็ เข้าไปรับชมกันได้นะฮะอยากเข้ามาทักทายกันเจอกันก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ จริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึง ความสุขของคนไทยนะตอนนี้กับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ที่โตเกียวนะ แน่นอนว่าเป็นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ โรคระบาดที่รุนแรง ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีการระบาดของโควิด -19 รุนแรง แต่ว่าการเป็นเจ้าภาพของญี่ปุ่นในครั้งนี้มีการเตรียมความพร้อมมานานแล้วนะครับ ซึ่งมีการก่อสร้างสนามกีฬาการจัดเตรียมสถานที่ การเตรียมความพร้อม ของเจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจอโควิด -19 โจมตีไป ทั้งๆที่ การจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นก็เป็นความหวังที่จะนำพาให้ ผู้คนเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปรับชมกีฬาด้วยนะ ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นก็ประสบภัยพิบัติ นะครับถึงขั้นว่าต้องเชิญผู้คนนะฮะเข้าไปท่องเที่ยว ผมก็เป็นสื่อหนึ่งในนั้นแล้วครับที่ มีสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชิญไป นะเพื่อที่จะเข้าไปเก็บภาพ การท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ทีนี้มีประเด็นแบบนี้นะครับที่บอกว่าต้องพูดถึงหน่อยเป็นความสุขของคนไทยนะตอนนี้เลย ก็คือ การแข่งขันกีฬาเทควันโดครับ สุดยอดมาก นะ ที่บอกว่าสุดยอดเนี่ยเนื่องจากว่า นักกีฬาไทยเนี่ยนะครับสามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะครับ น้องเทนนิสนะฮะ พาณิภัคทำสำเร็จนะครับ เหรียญทองแรกให้กับประเทศไทย ในกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 คือหลังจากที่เอาชนะ นักกีฬาจากสเปนไป ในการแข่งขันกีฬาเทควันโดรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับ ตามรายงานบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นการแข่งขันที่แฟนกีฬานั้นต่างจับตามองนะครับสำหรับศึกเทควันโดรอบชิงชนะเลิศระหว่าง น้องเทนนิสพานิพักษ์ตัวแทนนักกีฬาไทย ก็ปะทะกับ อาเรียนา เซโรโซ นักกีฬาดาวรุ่งจากสเปนนะครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 2564 โดยศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดแล้วครับทั้งน้องเทนนิสแล้วก็ อาเรียนา เซโรโซเนี่ย ต่างก็ใส่กันแบบไม่มียั้งเลยแล้วครับ กองเชียร์ก็ลุ้นแล้วก็เชียร์กันอย่างเต็มที่ กระทั่งคือผลออกมาว่าน้องเทนนิสเนี่ยเป็นผู้ชนะและก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับคนไทยได้สำเร็จเลยนะฮะ นี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับรายการของเรา นะครับ หลังจากที่แข่งขันชนะแล้วเป็นอย่างไร นะครับ อยากจะให้รู้จักหน่อย น้องเทนนิสเป็นนักกีฬาเทควันโดผู้พิชิตเหรียญทองแรกของไทยในโตเกียวโอลิมปิก 2020 นะครับ ดีใจนะฮะ คนไทยเราทำได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหกรรมระดับโลกที่คนไทยและชาวโลก ต่างรอคอยสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ทัพนักกีฬาไทยก็ร่วมกันตดพร้าวเข้าช่วงชิงเหรียญทองหลายประเภทด้วยกัน หนึ่งในนั้นนะครับก็คือน้องเทนนิสนะฮะ เป็นนักกีฬาเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงครับ เจ้าตัวนั้นสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทยมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับประเทศในที่สุด ผมพาไปรู้จักกับประวัติของน้องเทนนิสหน่อย มีชื่อจริงว่าเรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ เกิดวันที่ 8 สิงหาคม 2540 นะครับ เป็นบุตรสาวของนายสิริชัยวงศ์พัฒนกิจ ศึกษานิเทศสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 เทนนิสพานิพักษ์นั้นเป็นลูกสาวคนสุดท้อง มีพี่น้องอีก2คนนะครับ ก็คือเรืออากาศ เอกหญิง ก่อนวิภาวงศ์พัฒนกิจหรือว่าโบลิ่ง อาจารย์สอนนักเรียนในร้อยที่โรงเรียนเตรียมทหารอดีตนักกีฬาว่ายน้ำ ไปแข่งขันกีฬา อาราฟูราเกมที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะ นายสราวินวงศ์พัฒนกิจชื่อเล่นว่าเบสบอลฮะเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำไปแข่งขันกีฬาอาราฟูราเกมที่ประเทศออสเตรเลียอดีตนักกีฬาเทควันโด ได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ นี้ตอนประถมศึกษาเนี่ยเรียนที่อนุบาลสุราษฎร์ธานีครับ มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนเทพลีลากรุงเทพมหานคร ปริญญาตรีนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย จุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาเทควันโดเลยนะครับเทนนิสพาณิภัคเนี่ย เริ่มเล่นกีฬาเทควันโดตั้งแต่อายุ9 ขวบครับแล้วก็ได้เป็นนักกีฬาเทควันโดเยาวชนทีมชาติไทย ปี 2554 ในขณะอายุ 13 ปี จากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโดรุ่นไม่เกิน 42 กิโลกรัมหญิง ต่อมาโค้ชเช ยองซุกผู้ฝึกสอนเทควันโดชาวเกาหลีใต้เนี่ย ก็มองเห็นหน่วยก้านครับแล้วก็ความสามารถก็เลยเรียกตัวเข้ามาฝึกซ้อม และคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทควันโดตัวแทนทีมชาติไทย เทนนิสพาณิภัคได้รับแรงบันดาลใจจากการเล่นเทควันโดมาจากพี่ชายครับ และมีนักกีฬาเทควันโดในดวงใจคือวิว เยาวภาบุรพลชัยเจ้าของเหรียญทองแดงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2004 ณ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซนะครับ เส้นทางนักกีฬาเทควันโดรุ่นเยาวชนและก็ผลงานนะครับพ.ศ. 2554 ก็เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการโคเรียโอเพ่น 2011 ที่ เมืองชุนชอนประเทศเกาหลีใต้ก็คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 42 กิโลกรัมหญิงซึ่งก็เป็นการแข่งขันเทควันโดครั้งแรก ในฐานะเยาวชนทีมชาติไทย 2555 ครับเข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการ เทโรบอกโอเพ่น 2012 นะครับที่เมืองเทโรบอกประเทศสวีเดน คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิงมาได้ แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับ รุ่นไม่เกิน 44 กิโลกรัมหญิง ที่เมืองชามเอลชิกที่อียิปต์นะฮะ เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย นะครับรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการโคเรียโอเพ่น 2012 ที่ประเทศเกาหลีใต้ ก็คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิง ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 2 จากรายการนี้ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกไปเก็บตัวนักกีฬาเทควันโดชุดโอลิมปิกลอนดอนเกมครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ก็เดินทางไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้ครับภายใต้การฝึกซ้อมของเชยองซุก ก่อนที่จะได้รับเหรียญทองแดงจากการแข่งขันเทควันโดรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมนี้ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเลยนะฮะ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ปี 56 เนี่ยนะฮะ ก็ เข้าร่วมการแข่งขัน US Open Taekwondo Championship 2013 นะครับที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิงเข้ามาได้ แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชียนะฮะ 2013 ที่จาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับ ก็คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 44 กิโลกรัมหญิง เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการโคเรียโอเพ่น 2013 ที่เกาหลีใต้ก็คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 44 กิโลกรัมหญิงซึ่งเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 จากรายการนี้ เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการเอเชียนยูธเกม 2013 นะครับที่เมืองหนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีนก็คว้าเหรียญเงินรุ่นไม่เกิน 47 กิโลกรัมหญิงมา เข้าร่วมการแข่งขันถึง4เกมครั้งที่ 27 ที่เมียนมานะครับในการแข่งขันเทควันโด รุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิง ผลจากการแข่งขันได้เพียงเหรียญเงินครับเนื่องจากว่าพ่ายคะแนนให้กับนักกีฬาเจ้าภาพแบบค้านสายตา จากการถูกเตะไปที่ศีรษะก็ทำให้คะแนนขึ้นเป็น 7-5 ทางโค้ชก็ขอยื่นประท้วงแต่ก็ไม่มีการกลับคำตัดสินด้วยนะฮะ ปี 57 เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการเทโรบอกโอเพ่น 2014 นะครับที่สวีเดนนะฮะก็คว้าเหรียญทองแดงรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิงมา เข้าร่วมการแข่งขันนะครับปี 2014 เหมือนกันนะครับกีฬาโอลิมปิกเยาวชนรอบคัดเลือก ซึ่งจัดขึ้นที่ไทเปไต้หวันนะครับเป็นการแข่งขันเพื่อคว้าโควต้าไปเล่นรอบสุดท้าย ในมหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่ 2 ตอนนั้นเนี่ยคือว่าคว้าเหรียญทอง จากกีฬาเทควันโดรุ่นเยาวชนหญิงไม่เกิน 44 กิโลกรัมมาได้ เข้าร่วมมหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่ 2 ที่หนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีนสามารถคว้าเหรียญทองมาได้ ซึ่งเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทย เทนนิสพาณิภัคสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้ กับวงการเทควันโดไทยอีกครั้งนะครับด้วยการเอาชนะคะแนนเหงียนทิทูทุยนักกีฬาจากเวียดนาม 12-0 ในรอบแรก นะฮะ ซึ่ง เธอนั้นชนะแหลกจริงๆนะฮะต้องชื่นชมปี 57 นี่นะฮะ เทนนิสก็เริ่มก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาเทควันโดในรุ่นของประชาชนฮะ แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์เอเชีย นะครับรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิง นะครับที่อุซเบกิสถานนะฮะเป็นนักกีฬาเพียงคนเดียวที่สามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จด้วย นะครับ การแข่งขันเทควันโดในอินชอนเกมหรือว่าเอเชียนเกม ครั้งที่ 17 อีกนะครับที่เกาหลีใต้รอบ 16 คนก็ชนะคะแนนนักกีฬาจากเวียดนาม 9-3 รอบ 8 คนชนะคะแนนนักกีฬาจากลาว 16-0 รอบรองชนะเลิศก็พ่ายคะแนนนักกีฬาจากไต้หวัน 4-5 คว้าเหรียญทองแดงรุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเทควันโดนะครับในปี 2014 นะรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะฮะ ปี 58 นะครับเข้าแข่งขันกีฬาเทควันโด รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงที่กรุงโดฮา กาตาร์ก็คว้าเหรียญทองแดงมา ประวัติเขาเยอะมากครับเป็นการทำการแข่งขันนี่นะฮะ ศึกของเทนนิส แต่ละอย่างนั้นไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าดูแล้วเธอเนี่ยเป็น ผู้หญิงแกร่งที่ ไม่ยอมแพ้จริงๆนะ จนปี 60 เนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเทควันโด รายการ US Open Taekwondo Championship 2017 นะครับก็ คว้าเหรียญทองรุ่นไม่เกิน 53 กิโลกรัมมานะครับเก่งเหลือเกินครับประวัตินี่ยาวมากครับ นี่ผมอ่านมานานแล้วนะฮะยังไม่จบเลยนะฮะประวัติเยอะจริงๆ กับผลงานของน้องเทนนิสณตอนนี้นะครับเทนนิสนั้นก็มีภารกิจเป็นทหารหญิงด้วยแล้วครับเพราะว่า นายสิริชัยวงศ์พิพัฒนกิจพ่อของเทนนิส เขาเคยโพสต์ข้อความใน Facebook นะฮะ เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ว่าเทนนิสเนี่ยไปยื่นสัญญาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร พร้อมกับหนังสือค้ำประกันแล้วที่กองบัญชาการทหารอากาศ เจ้าหน้าที่บอกว่าไปตัดชุดได้เลยเป็นคำพูดที่ไพเราะจริงๆน่าฟังมากๆบอกว่าเราต้องไปจัดการหาเครื่องแบบเปลี่ยนอำลาจากจ่าโท ไปเป็นนายทหารสัญญาบัตรหรือว่าเรืออากาศตรีนะชื่นชมจริงๆนะครับ สุดยอดครับ ความแข็งแกร่ง ของเทนนิสนักเทควันโดไทยก็น่าจับตามองมานานอยู่แล้ว เพราะว่า มีความสามารถมีความมุ่งมั่น มีความไม่ยอมแพ้ผมติดตามเขาใน สื่อสังคมออนไลน์อย่างใน Instagram เหมือนกัน แล้วก็ยังมี TikTok นะฮะ ก็ดูแล้วเป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกเนี่ย มาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง นะครับบันทึกภาพตอนที่ฝึกซ้อม ให้กับแฟนคลับได้ดูกันอย่างใน Instagram เนี่ยมีคนติดตามเยอะมากและเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีคนติดตาม มากมายมหาศาล มากกว่าทุกครั้งที่เป็นอยู่ด้วย น้องๆ ที่ดูอยู่เนี่ยสามารถเอาเป็นแบบอย่างได้การไม่ท้อถอยการไม่ยอมแพ้ แพ้มาแล้วก็ไม่เป็นไรก็สู้กันต่อไป นะครับวันหนึ่งก็สำเร็จนะฮะ นี้หลังจากที่เทนนิสเนี่ยเขา ชนะมาแล้วนะครับมีคนแสดงความยินดีแน่นอนว่าคนไทยครับ แต่ว่า มีการส่งต่อกันนะครับในสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าบิ๊กป้อมบิ๊กตู่เนี่ยร่วมยินดีด้วย ที่สามารถไปพิชิตเหรียญทองแรกของคนไทย แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาคนอื่นๆทำหน้าที่ผู้แทนประเทศไทยในการแข่งขันครั้งนี้ นะฮะ นับว่าเป็นข่าวดีครับที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะฮะ ว่าเมื่อน้องเทนนิสพาณิภัคสามารถคว้าเหรียญทองแรกให้กับไทยมาได้ นะครับล่าสุดเนี่ยรายงานว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้วิดีโอคอลเพื่อแสดงความยินดีกับเรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์ วงศ์พัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดหญิงในรุ่น 49 กิโลกรัม และสมาคมเทควันโดที่สามารถคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมโตเกียว 2020 เป็นการคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ พลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าได้กำชับให้ทุกฝ่ายดูแลทัพนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างดีที่สุด ขอเป็นกำลังใจกับนักกีฬาทุกคนในการแข่งขันทุกๆประเภท เชิญชวนคนไทย ร่วมส่งกำลังใจเชียร์กองทัพนักกีฬาไทยทำหน้าที่ผู้แทนประเทศไทย นอกจากนี้นะครับยังมีรายงาน ว่านายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้แสดงความยินดีกับน้องเทนนิส ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกประเภทด้วยฮะ ก็ ชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยไม่ใช่เฉพาะน้องเทนนิสเท่านั้นนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนละกันนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์เรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาติดตามกันนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดี่ยวทันชนนงามเหลือนะฮะ แน่นอนนะครับฝากผลงานไว้รายการวันใหม่ไทย PBS ทางดิจิตอล HD 3นะครับรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับเราเจอกันทุ่มครึ่งจนถึง 2 ทุ่ม นะครับช่วงแรกเนี่ยคุยเกี่ยวกับประเด็น เชียร์นักกีฬาไทยครับเทนนิส กีฬาเทควันโดที่ได้เหรียญทอง แรกให้กับประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของวัคซีนนะครับ วัคซีน การจองวัคซีนนั้นเป็นอย่างไรเพราะมีข่าวมาแบบนี้ บอกว่าคนจองวัคซีนโมเดอร์นา อาจจะแห้วนะฮะเพราะว่าเริ่มมีข่าวว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยทยอยคืนเงิน เนื่องจากว่าโดนตัดโควต้า เป็นยังไงฮะ คือใครมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยใครด้วยที่โดนตัดโควต้าไปแจ้งมาหน่อยแล้วกัน แต่ว่ามีโรงพยาบาลอินทรารัตน์ บอกว่าก็ออกมาชี้แจง คนโดนคืนเงินมัดจำจองวัคซีนโมเดอร์นา ก็บอกว่าโรงพยาบาลเอกชน277แห่งก็โดนลดโควต้าครับยอดรวมจองเนี่ย9,200,000 โดส แต่ว่าเข้าไทยเนี่ยแค่4,900,000 โดส แล้วต้องมีการแบ่งให้กับสภากาชาดอีก1ล้านโดสนั้นนะฮะ คือโรงพยาบาลอินทรารัตน์ประกาศเรื่องการคืนเงินค่ามัดจำวัคซีนโควิดทางเลือกซึ่งเป็นวัคซีนโมเดอร์นา เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับการจัดสรรจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไม่ครบตามที่สั่งจองไปครับ โดยจะทำการคืนเงินมัดจำให้ภายใน15วันทำการหลังจากที่ได้รับการนำหลักฐานเนี่ยครบถ้วนแล้ว ต่อมาก็มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์สอบถามโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับใจความว่าทำไม ไม่ประกาศในเพจว่ามีการยกเลิกการจองวัคซีน และแม้ว่าจะคืนเงินให้ก็เท่านั้นเพราะว่า ในมุมของคนจองไปก็คือโดนลอยแพ โดนขโมยวัคซีนพร้อมตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีการวางแผนก่อน จะเปิดให้จองทำไม นะครับแล้วแอดมินเพจโรงพยาบาลอินทรารัตน์เนี่ยก็มีการ ชี้แจงคำถามดังกล่าวว่าต้องขออภัยไปอย่างสูง เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นามาน้อยกว่าจำนวนที่สั่งจองไปกับทาง องค์การเภสัชกรรม ซึ่งโรงพยาบาลไม่มีสิทธิโต้แย้งในเรื่องของการจัดสรรวัคซีนเนื่องจากว่าเป็นมติของสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมีหลายที่โดนตัดโควต้าไปและได้รับการจัดสรรมาน้อยกว่าจำนวนที่สั่งจองไปเช่นนั้นเช่นกัน กรณีนะครับโรงพยาบาลสั่งจองไป 20,000 โดส ซึ่งเพียงพอสำหรับทุกท่านแต่ว่าได้รับจัดสรรมาเพียง 13,140 โดส จากทางสมาคม ขณะเดียวกัน 277 โรงพยาบาลที่เข้าร่วมทุกโรงพยาบาลที่มียอดจองเกิน 10,000 โดส จะโดนตัดจำนวนวัคซีนที่จะได้ก็จะลดลงทุกแห่ง ก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องคืนค่ามัดจำให้กับลูกค้าบางท่าน โดยจะตัดสิทธิ์ตามลำดับการโอนเงินเข้ามาแล้วก็จะรีบดำเนินการคืนเงินให้โดยเร็วที่สุด ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อีกครั้ง เพจเผยข้อมูลว่าตอนแรกเนี่ยมียอดจองไปนะครับ 9,200,000 โดสนะฮะแต่ว่าทางองค์การเภสัชเนี่ยแจ้งว่า จะสามารถนำเข้าวัคซีน มาเดือนตุลาคมได้เพียง 4.9 ล้านโดส ก็ต้องแบ่งให้กับทางสภากาชาดไป 1 ล้านโดสเหลือ 3,900,000 โดส มาแบ่งกันในโรงพยาบาลเอกชน 277 โรงพยาบาลก็เลยมีความจำเป็นต้องตัดโควต้าของทุกโรงพยาบาลที่มียอดจองเกิน 10,000 โดส ให้จำนวนนั้นลดลงมานะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยโรงพยาบาลพร้อมรับฟังหากว่ามีความประสงค์ให้ช่วยเหลือพร้อมกับเผยแนวทางอีกว่าอาจจะมีวัคซีนเหลือเพราะว่าลูกค้าที่จองไว้บางท่านอาจจะได้คิวไปฉีดวัคซีน ของภาครัฐ ถึงจะไม่สามารถรับประกันได้แต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะพยายามช่วยเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ยืนยันว่าไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเช่นกันแต่ว่าไม่สามารถไปขัดมติของสมาคมได้ จึงขออภัยเป็นอย่างสูงมาอีกครั้ง นี่นะฮะ ก็มีข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ เรื่องของการจองวัคซีนเนี่ยนะครับ เป็นทางเลือกนะฮะ วัคซีนทางเลือก ซึ่งณตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่เราใช้กันอยู่แน่นอนนะครับมีอะไรบ้างฮะ มีซิโนแวคนะครับมีเอสตราเซเนกา นะแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับซิโนฟาร์มนี่เป็นทางเลือกนะที่ต้องจ่ายตังค์ นะฮะไฟเซอร์เนี่ยรัฐบาลก็บอกว่ามีการเซ็นสัญญาไปแล้ว20ล้านโดสนะครับไตรมาส 4นี้เข้ามา ไตรมาส 4คือว่าเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ส่วน แอสตราเซเนกาว่ายังไง แอสตราเซเนกาเนี่ยส่งจดหมายถึงคนไทยนะครับบอกว่ารับกระบวนการผลิตมีข้อจำกัด โดยเฉพาะโรงงานที่เพิ่งผลิตใหม่ครับคาดว่าจะส่งมอบได้ 5-6 ล้านโดสต่อเดือน และบอกว่าสรุปสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยส่งรวม 11.3 ล้านโดส ผลทดสอบล่าสุด 1 โดส กายกันสายพันธุ์เดลต้า87%เลยนะฮะ นี้นายเจมส์ทิกประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดเนี่ย เขาส่งจดหมายชี้แจงชาวไทยเกี่ยวกับสถานการณ์การส่งมอบวัคซีนโควิดใจความว่าบริษัทให้ความสำคัญ ถึงการเร่งผลิตและก็ส่งมอบวัคซีนโดยเร็วครับแต่ว่าด้วยการที่วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นชีววัตถุ มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนจำนวนเซลล์ที่สามารถนำไปใช้เพื่อการผลิตในแต่ละรอบ จึงมีความไม่แน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลิตระยะแรกจากศูนย์การผลิตวัคซีนแห่งใหม่ ทำให้คาดการณ์ว่าจะสามารถจัดสรรวัคซีนให้ไทยได้เฉลี่ย 5-6 ล้านโดสต่อเดือน ขณะนี้นะครับแอสตราเซเนกาได้ส่งมอบวัคซีนให้กับกระทรวงสาธารณสุข 9 ล้านโดส มีการ กำหนดว่าจะส่งมอบอีกนะครับ2,300,000 โดส ในสัปดาห์หน้ารวมเป็นยอดส่งมอบ 11.3 ล้านโดสณสิ้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากแผนการจัดหา วัคซีนนะครับจำนวน 61 ล้านโดส ให้กับประเทศไทย ซึ่งบริษัทก็มั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบวัคซีนได้มากขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แล้วก็ยืนยันนะครับว่าแอสตราเซเนกาพยายามจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจากศูนย์การผลิตอีก 20 แห่ง มาให้ไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าด้วยสภาวะที่ทั่วโลกนะครับ ประสบภาวะขาดแคลนวัคซีนรวมทั้งขาดแคลนวัตถุดิบและส่วนประกอบที่จำเป็น ในการผลิตวัคซีน ก็ทำให้ไม่สามารถคาดการณ์จำนวนการผลิตที่แน่นอนได้แต่ว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำเข้าวัคซีนเพิ่มเติม มาให้กับคนไทยได้ในเดือนต่อๆไป ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นนะข้อมูลล่าสุดจากแคนาดาเนี่ยพบว่าวัคซีนแอสตราเซเนกา1เข็ม มีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อรุนแรงในระดับที่ต้องเข้านอนโรงพยาบาล หรือว่าเสียชีวิตนะครับจากโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้มากถึง87% ดังนั้นวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน และยืนยันว่าตอนนี้ทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือการยุติการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ได้ หนทางเดียวที่จะทำได้คือว่าความร่วมมือร่วมใจกันของพวกเราทุกคน นะ นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากแอสตราเซเนกา ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้ มีข่าวเรื่องวัคซีนนะฮะของอิสราเอลนะเขาว่ายังไง อิสราเอลเนี่ยพบประสิทธิภาพวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเป็น mRNA นะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยลดลง39%ครับหลังเดลต้าอาละวาดหนัก แต่ว่ายังป้องกันการป่วยหนักได้ นี่ วัคซีน โควิด -19 ของไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech ประสิทธิภาพลดลงเหลือเพียงแค่39%ในอิสราเอล ดินแดนที่ตัวกลายพันธุ์เดลต้ากลายเป็นสายพันธุ์หลัก อย่างไรก็ตามนะครับก็ ยังมอบการป้องกันอย่างแข็งแกร่งต่อการติดเชื้ออาการหนักแล้วก็เข้าโรงพยาบาล ซึ่งสำนักข่าว CNN เนี่ยของสหรัฐนะครับบอกว่า อ้างอิงรายงานฉบับใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขอิสราเอลนะฮะ คือตัวเลข ประสิทธิภาพดังกล่าวนะครับซึ่งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่เจาะจงจำนวนคนระหว่างวันที่ 20 มิถุนายนถึง 17 กรกฎาคมนะครับ นับว่าลดลงอย่างมากจากการประมาณการก่อนหน้านี้เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ซึ่งอยู่ที่64% แล้วก็ขัดแย้งกับข้อมูลที่ออกมาจากสหราชอาณาจักร ก็พบว่าวัคซีนของไฟเซอร์และก็ไบโอนเทคนั้นมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อแบบแสดงอาการ ที่มีต้นตอจากตัวกลายพันธุ์เดลต้าถึง88% นะครับตามรายงานของ NBC News อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับสำนักข่าว NBC News เนี่ยเขาอ้างอิงข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขอิสราเอลนะฮะ เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคมนะครับบอกว่าวัคซีน 2 เข็มของไฟเซอร์ และ BioNTech เนี่ยนะครับยังคงได้ผลเป็นอย่างดีในการป้องกัน ผู้คนจากการป่วยหนัก มีประสิทธิภาพการป้องกันกับการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล88% แล้วก็มีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรงถึง91% ก็บอกว่าต้องจำเป็นต้องใส่ใจนะฮะพอเวลาผ่านไปแล้วประสิทธิภาพของวัคซีนอาจจะลดลง นายแพทย์ไอแซคโบคอกศาสตราจารย์ ด้านโรคติดเชื้อ จากมหาวิทยาลัยโทรอนโตนะฮะ คือเขาก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเน้นย้ำ ว่าวัคซีนนั้นคงมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรง ซึ่งช่วยให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยไม่ต้องตกอยู่ในสภาพรองรับไม่ไหว ในขณะที่อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวยาวนานอีกหลายเดือน นะฮะ ก็ป้องกัน ป่วยหนักได้ นะครับ เอาละฮะ วันนี้น่าจะพอสมควรนะครับขอบคุณมากคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังกัน นะครับพบกันใหม่ได้นะครับสัปดาห์หน้า ทุ่มครึ่งจนถึง 2 ทุ่มแบบนี้ กับผมเดียวธันชนนท์งามเหลือนะครับติดตามผลงานต่างๆได้ในรายการวันใหม่ไทย PBS Digital HD 3นะครับ ตี 5 จนถึง 8 โมงเช้า รายการล้อมวงข่าวนะครับทาง Facebook ไทย PBS รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่น นะทาง 89.5 วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.